สวัสดีครับ ไอ้เบียร์ไอ้สัตว์ กูทนมึงมา3 วันแล้ว มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เวลาที่กูต้องเอาคืนมึงแล้ว นี่กูมีนี่ นี่ นี่แมงมุมของที่มึงกลัว กูขอแก้แค้นมึงมั่งเหอะ
มา เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาวิ่งวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย กระโดดกระโดด ไอ้เหี้ยต้องกูต่อยเลย
ไปช่วยกันล็อกดิช่วยกันล็อกช่วยกันล็อก
มันตายเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้ปุ้ยกูแกล้งจิ้งจกมึงจริงอ่ะ
มึงแกล้งกูหลายรอบแล้ว มึงแกล้งกูหลายรอบแล้ว
เฮ้ยมาเรียกให้กูให้กูให้กู
มึงแกล้งกูหลายรอบไปจัดการต้าจัดการให้กูด้วย
ทำไม
แป๊กไว้แป๊ก
เจมาล็อกไอ้เหี้ยคนเหนื่อยเลยสัตว์
ขำขำขำ
ทำไมทำไมมึงมาแกล้งกูในบ้านเหรอฮะเบียร์กูอยู่ในบ้านของกูสงบสงบมึงมาแกล้งกูมึงมายึดคอมกู มึงมาทำครัวกูเละมึงมาเทขนมเทน้ำแดง
ขำขำไง
มึงเอาเด็กมาแกล้งกูเอาเด็กวัยรุ่นชายฉกรรจ์มาลุมแกล้งกูเสพกูให้กูไม่ได้หลับไม่ได้นอนมึงลื้อหนังสือดีวีดีลื้อโทรทัศน์ทำทุกสิ่งทุกอย่างแกล้งกูสุดท้าย มึงเอาขี้ละเลงห้องน้ำกู
เอาขี้มาป้ายกู ไม่เอาแมงมุม
กูก็ต้องเอาคืนมึงสิ กูเก็บไว้นานแล้วตัวเนี้ย
เฮ้ยตัวแบบนี้ละเอียด
นั่น รู้ไหมมันชื่ออะไรชื่ออะไรนะฮะ
ชื่ออะไร
ณเดชน์
ณเดชน์เหี้ยอะไรล่ะ
กูเก็บไว้แกล้งมึงนานแล้วตัวเนี้ยพอดีเจอหลังบ้านแล้วกูก็เลี้ยงมันไว้
โอ้โหเลี้ยงด้วย ไหนร่วมมือกูไงไอ้ เฮ้ย
มึงแกล้งกูก่อนนะไอ้สัตว์ มึงเล่นกูก่อนอะถังไรเหรอ
ไอ้ยันช่วยหน่อยไอ้ยัน
ใส่ตัวมันเอาใส่ตัวมัน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหมีความสุขทุกคนเลยว่ะเฮ้ย
เอาดูใกล้ๆเอาดูใกล้ๆก่อนณเดชน์ณเดชน์
ณเดชน์
ณเดชน์
ยาย่าเองเลย
เปิดแล้วนะ
เฮ้ย
เริ่มเปิดแล้วนะ
เปิดเลย
เปิดแล้วนะ
เอาอีกแล้วใช่ไหม
ใส่เสื้อเลยต้า
เฮ้ยเสื้อพ่อมึงเสื้อพ่อมึง
เอา
เอายัง
ไม่เอา
นะ
เดี๋ยวมันหนาว
ขอโทษก่อน
ขอโทษ
มึงทำอะไรกับกูไว้บ้างขอโทษก่อน
ขอโทษทุกอย่าง
ขอโทษให้ครบทุกเรื่อง
ขอโทษที่ขี้
อาช้าปล่อย
ขอโทษที่กินขนมเลอะเทอะครับขอโทษ
ยังไม่ครบยังไม่ครบมีอะไรอีก
ครับขอโทษที่เคยปี้เมียมึงครับ
เอา
อันนั้นเลยมาแล้ว
ไม่กูอะไรอีกมึงทำอะไร3 วันนี้3 วันที่ผ่านมา
เงยหน้า
มึงแกล้งอะไรกูบ้าง
เงยหน้าเดี๋ยวกล้องไม่เห็น
ต้องไม่กูก็เห็นมันดี
เอาไม่ขอโทษเอากูเปิด
ขอโทษที่นอนแล้วไม่เก็บขออะไรกัน
เอาช้าเอาช้า
ขอโทษที่
เอาเปิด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 โอ้เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะอะไรล่ะอะไรอะไรอะไร
ตัวแบบนี้โอ้
ดูใกล้ๆณเดชน์ณเดชน์
เฮ้ยไอสัตว์ไหนบอกช่วยกูไอ้เหี้ยเฮ้ยต้ามันแรงมาก
โอ้ดูดิดูดิดูดิ
เรียนเลยอ่ะ
ปล่อยเลยสัตว์จิ้งจกกูหลายรอบเลย
สัตว์กูเจอตุ๊กแกด้วยที่บ้านอ่ะ
สายเป้สายเป้สายเป้อันเนี้ยสายเป้แต่อันเนี้ยของจริง
เฮ้ยอุ้ยใครล็อกกูไอ้เหี้ย
It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.